สวัสดีค่ะ
เอาไว้นี่เอาไว้ที่เด็ก
ชมบรรยากาศการลงยางเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลานยางบ้านท่าช่วงค่ะ มาแล้วค่ะ ยางเยอะมากค่ะ วันนี้ยางเยอะเลย
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดนะคะ คิวที่แปดสิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามสอบ
คิวที่แปดสิบเอ็ดนะคะของยายติ๋มค่ะบรรยากาศ
สิบสามสอบเนาะ
กรรมการก็มาลงยางกันค่ะมื้อนี้ยางหลายค่ะเพื่อนๆยางวันนี้ประมาณ สามสิบกว่าตันนะคะ ลานยางบ้านท่าสวงนะคะเนาะชมบรรยากาศการ เอ่อ เข้าสวนยางเอ่อไม่ลงยางกันค่ะมาลงยางกัน กรรมการก็ทำงานช่วยกันช่วยกัน
เจ้านี่หาสอบ ทำจัง
ลงยางค่ะลงยาง วันนี้ได้ราคาสามสิบสี่บาท
รถติดออกไปได้อยู่บ่ไกลไกล
ยี่สิบสตางค์นะคะ
ได้ได้ได้
เอามารถออกมารถออกทางทางมารถออก
กรรมการค่ะ เสียบป้ายนะคะเนาะเสียบป้ายเสียบป้ายนะคะยางหลายค่ะค่ะมือยางเยอะ บรรยากาศการลงยางนะคะเอายางมาเขาล้านค่ะ ที่สวนยางนะคะบรรยากาศก็เช้านะคะหกโมง ยางเขาล้านนะคะ ยางหลายค่ะค่ะเพื่อนๆต้นยาง ยางเยอะมากค่ะ เอ่อชาวสวนยางก็คงสิ ยิ้มกันเนาะค่ะเนาะราคายางก็ถือว่าโอเคนะคะถือว่าโอเคมากนะคะ เอ่อ เงินก็หลักหมื่นขึ้นนะคะแต่ละคนหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นค่ะ เพราะยางมันโอเคนะคะ ก้อนใหญ่หลายจะว่า
ยางเจ้านี่ว่าท่านได้เบิดเลยนี่
เอ้ย
สอบเป็นไง
โพดโพดเนาะ กรรมการนี่ ลากเอาลงไปยางเจ้านี่
ท่านได้เบิดแผงนี่สอบเป็นไงเนี่ย
ป๊าดร้อยร้อยกว่า เข้ม
ร้อยเศร้าโอ้ย ผู้นี้เราใส่สอบ
จะเอาไปอีกอยู่สอบนั่นนะ
ไป
เอาสอบไปอีก
ออนซอนเนาะ
แตกด้วยนะ
ออนซอนโอ้ยบ่ได้เอาโทรศัพท์มาเฮ็ดคลิปอันนี้บัด
ฮะ ไม่ได้อัดปากได้เกิดขึ้นเนาะ
บ่ได้อัน นั่นเนาะ
ไป
ลากบ่ไปเลย
ไล่
โอ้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 มีแต่สอบใหญ่ๆค่ะมีแต่สอบใหญ่ๆ
ลากบ่ไปบ่ตีนเลย
มีแต่สอบใหญ่ๆค่ะ งัดเก่งคักเนาะ ยอดเลย เอ้ยชี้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  มาอีกแล้วนะคะ มาเรื่อยๆค่ะมาเรื่อยๆ บรรยากาศนะคะ ยางมีแต่ก้อนใหญ่ๆ
ไปก่อนหลังว่าเอาต่อตัวนั้นก็ได้เนาะ
เออเอาไว้ทั้งหน้า
ต่อตัววันนี่เนาะ ต่อสักตัววันนี่
เอาสองสามสอง
อันนี้ยังหกสอบฟังนี่โอ้ยของเราฟังนี่ได้หกสอบ
มัน
ก่อนใหญ่ซื่อๆดิ
เอาไม่ได้ที่คือมาจับอย่าง
งานยากครับ เดี๋ยวกินก่อน กินยังไม่มี
ก่อนใหญ่ก่อนใหญ่
เออพอพอ
ถุงละร้อยกว่าโลเจ้านี่
โอ้ยแม่เจ้าของ
สุดยอดเลย
รอบนี้ลงไปรอบนี้ไปสักก่อน
อ๋ออันนี้มันคือได้ปีนขึ้นมาของคุณแม่น่ะยังอีกสามอยู่ในหนังห้องน่ะ
เออ กินแล้วครับ เออ เรื่องละบาด
พวกนั้นตัวเราก่อน โอเคไว้อีกนะ
พอพอ
กินแล้วนะ
จังเขามา
บรรยากาศการลงยางนะคะเพื่อน
ไว้ลงเลย
กรรมการก็เรียงยาง
พอหลัก
เออจักหาสอบทั้งหัวนี่ละเอาทั้งนี่ละ
เป็น งามอยู่
เอาทั้งนี่ละ
ไอ้
<laughs> เอานอนไล่สิบัดนี้
เอาไว้เพิ่นปีนนะนะเออ
โอ้ใหญ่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 ค่ะใหญ่
เออ
ใหญ่คักใหญ่แน่
พอพอ
พอเดี๋ยว
หัวนี่ยัง
ยับ
หยิบมาแล้วอยู่
ไม่ต้องลาก พลิกมาเลย
โอ้ยสอบนี่แม่ โอ้โห ร้อยสิบเจ็ดแต่งวดหนึ่ง ใหญ่มากใหญ่มาก
บอกกันได้กันได้ต้อนนี่ละอันนี้ของสุรัตน์
บ่อันนี้
บ่เป็นเจ้าเดียวกันเด้
เฮียไส้เฮียไส้
อันนี้ของสุรัตน์อันนี้ยางอ่อนต้น จังซี่ละถึงแล้ว
สะออน สะออนความยัด ยัดยางเก่งมากกระสอบอยู่ตกประมาณ
ไป ต่อไปมันคือสอบพ่อบ่
มันยังอีกร้อยโลคนนั้นน่ะนะมันก็ได้หาสิบนึง
<laughs> สุดยอดเลยค่ะสุดยอดค่ะ บรรยากาศการลงยางค่ะยางหลายคักค่ะมื้อนี้ เยอะมากเลย
พอแล้วไอ้เอาสอบเข้ามาไอ้เอาสอบเข้ามาเลย
กรรมการสู้ๆจ้า
นี่เราจะรถด้วย เอาได้ไหมก่อน เอามาหาคุณจะ
เขาจะไปใส่เองบ้านนั้นแน่หอดร้อยห้าสิบเป็นยังไง
ตัวหนาขอจูงซาเล้งก่อนนะ
โอ้ยังเสียวขึ้นอีกเดีย
จะไปใส่เอง
ป๊า ดแต่มันของเฮาพ่อได้ซ้ำนี่ <laughs> สุดยอด
พอดีเลยล่ะไอ้ว่าเป็นยังดอก
สุดยอด
ความมาลาซ้ำ
อ้าวนี่ได้คือเบา
ของของกันคู่ลูกชื่ออะไรแต่ใช้ลูกแบบนี้ เป็นบ่ แปดสิบเท่าไหร่ สิบสามตัว สิบสาม เยอะมากมายวันนี้เงินเดินสะพังขนาดเลยเงินสุดยอด
ยับโคตรยับโคตรอ่ะ
เอ้าแล้วคนยัดด้วยมันจ่อยเลย <laughs> ยัดยางจนจ่อย <laughs>
ร้อยกว่า
ร้อยสิบเจ็ด เคยเคยเคยสั่งอยู่สอบมึง
หลายหลายแห้งนะ
อืม
หนักแห้ง
ร้อยสิบเจ็ดกิโล อืม ไปเอามาอีกรอบนะคะไปเอามาอีกรอบเฮ็ดสองคนเป็นมัน
อ่า
มาเลยค่ะค่ะมาเรื่อยๆค่ะมาเรื่อยๆค่ะ
มันบ่ทันเตรียมสอบไปใช้อีกก่อน บ่ทันแล้ว
ก็ได้แล้วนี่น่ะ
เป้าไงนึง
ไปไปยัดต่ออีก สุดยอดเฮ็ดสองคนบ่ จ้างคนบ่เขาเจ้าจ้างคนบ่
นี่ละผมอยากจะ
บ่รู้
ป๊าดเฮ็ดสองคนถือว่าธรรมดาเด้นี่
ที่ได้หน่อยสอบ
ถือว่าเก็บตั้งแต่
ระยะมันแล้ว ไอ้ถุงละร้อยละร้อย
มาเรื่อยๆค่ะมาเรื่อยๆค่ะยางมาเรื่อยๆค่ะ ลานยางใหญ่นะคะลานยางเยอะมากค่ะ
แปด เก้า
มื้อนี้ก็ ชาวสวนยางก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ทำงานมา เจ็ดแปดคืนก็ขายยางก็คือความสุขนะคะ มีรายได้ ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะ
ตัวจะย่างไปถอดได้อันเบอร์เบอร์ร้อยเก้ามาเสียบให้บักต้นซะ แล้วพวกเอา
เดี๋ยวออกแยก
คลิปนี้ก็
ก็ไปย่างเอาที่แต่มันมันบ่มีไฟไปสิถอดไปมาผม
ให้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มด้วยนะคะขอฝากคลิปแม่ติ๋มบ้านสวนด้วยค่ะ
ร้อยแปดร้อยเก้ามาเนี่ย
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ